กรรมที่9ในหน้า25นั้นการพอใจในสภาวะที่อัลลอฮ์ทรงกำหนดในหนังสือยะวูหานที่กรรมของอิบนีอัตออิละห์ของอาจารย์อาริฟินสายวิมานได้กล่าวถึงนะครับและก็มาดูความเห็นของท่านเชคกุลอิสลามอิมามอัชรอกอรีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านได้กล่าวว่าถ้าหากผู้ปรารถนาเดินทางไปสู่อัลลอฮุตะอาลาอยู่ในสภาวะหนึ่งที่ไม่สอดคล้องกับหลักศาสนาก็จำเป็นบนเขาต้องรีบเปลี่ยนสถานะและขอต่ออัลลอฮ์ให้ย้ายไปสู่สภาวะที่พระองค์ทรงพอพระทัยนะครับดังนั้นสิ่งสำคัญคือท่านต้องรู้ว่ามุสลิมจะต้องทราบถึงภาระหน้าที่และการปฏิบัติของเขาต้องเป็นสิ่งที่ดีงามและไม่ขัดกับหลักศาสนาเพราะถ้าหากเขาทราบว่าตนเองกำลังอยู่ในสภาวะที่ขัดกับหลักศาสนาเขาจำเป็นต้องหลีกห่างและต้องไม่กล่าวว่าอัลลอฮ์ได้ให้อยู่ในการกระทำเช่นนี้เนื่องจากพระองค์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงได้กล่าวว่ากล่าวเถิดโอ้มุฮัมมัดแท้จริงอัลลอฮ์ไม่ทรงใช้ให้กระทำสิ่งที่ชั่วช้าน่ารังเกียจดอกเพราะพวกเจ้าจะกล่าวมุสาต่ออัลลอฮ์ในสิ่งที่พวกเจ้าไม่รู้กระนั้นหรือนะครับวันนี้ผมได้มาอ่านในหนังสือ